โอ้ย แดดก็ร้อน ดินก็แข็ง มือก็เจ็บ ป่านนี้ก็ เห็นคลิปเมื่อไหร่ก็ มาสร้างภาพสร้างภาพ หุบปากเลยนะ ใครบอกว่ามาสร้างภาพ วันนี้มาสร้างวิดีโอจ้าไม่ได้สร้างภาพ โอ้เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยเจ็บไม้เจ็บมือ เขมรเอ้ย บอกให้จ้างเขาจ้างเขา มาให้ขุดอย่างนี้ตายห่าเลยเนี่ย ไม่รู้จะขี้เหนียวขี้ตะหนีไปถึงไหนเนี่ย มันแกล้งเราหรือเปล่าวะเนี่ย มันกลัวเราได้ไปที่อื่น แกล้งไม่ให้เราออกจากนอกบ้านนะเนี่ย จะขังไว้ทำไมนักหนาวะเนี่ย ขังผัวนะ มีความผิดนะ จำคุก5 ปีนะ กักขังหน่วงเหนี่ยวผัวเนี่ย ปรับไม่เกิน100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะ ไปอ่านกฎหมายด้วย คนไหนที่ชอบกักขังหน่วงเหนี่ยวผัวไว้เนี่ย ถ้าเขารู้นี่เขาเอาเรื่องได้นะ ได้ยินบ่ ไปไหนวะเนี่ย หาง เฮ้ย มันขี้ไปขี้ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย ไปเยี่ยว กล้องเห็นไหม กล้องมองเห็นไหมเนี่ย เยเน่ นั่งอยู่นั้นนะไม่ใช่นั่งถอนหญ้านะ เยี่ยวด้วยถอนหญ้าด้วย โอ้ยคนมันเนาะสู ขนาดนั่งเยี่ยวก็ยังถอนหญ้าเนาะ เงือดไหล โอ้ย ดินแข็งมาก ปลูกข้าวโพดหน้าแล้ง ถ้าจ้างคนเสร็จไปแล้วป่านนี้ ขี้เหนียวไปถึงไหนวะเนี่ย ตายตายตาย ทำเอาเองทำเอาเองเป็นไงล่ะตอนนี้จะตายเอาดิตอนนี้ โอ้ย มันไม่ใช่สมัยก่อนเด้อ อันนี้ยุค 5G แล้วเนี่ย มือโพงเบิร์ดสุดสิแล้ว ไม่เสร็จง่ายๆหรอกเนี่ย เหลือเยอะมากเลย ถากเอาวันนี้ไหม ถากก็ถาก คนสองคน จ้างมาสัก 4-5 คนในวันเดียวเสร็จไปแล้วเนี่ย นอนสบายแล้วเสร็จงานแล้ว อันนี้อะไรดูสิ โอ้ ตายตายตาย อากาศก็หนาววันเดียวเนาะ กลับมาร้อนอีกเหมือนเดิม โอ้ นี่แหละ ประเทศบ้านเรา หนาวก็เหมือนจะไม่ร้อนเลยนะ หนาวหนาว เวลาร้อนก็เหมือนกับแบบจะแผ่นดินละลายเลยนะ ร้อนจัดเลยเนี่ย โอ้ ผู้ใดก็อย่าไปเอาเด้อ เมียชาวไร่ชาวนา มันลำบาก มาตากแดด โอ้ เวลาทำเนี่ย ถ้าไม่ถ่ายเอาเองเนี่ย ไม่มีคนรู้หรอกว่าเราทำงาน เราต้องจับกล้องมาถ่ายเอาเองให้รู้ ส่วนมากจะบอกว่าไม่ทำงานเลยเนี่ย ถ่ายแต่คลิปเมีย ถ่ายแต่คลิปชาวบ้าน เวลาทำงานไม่เห็นทำเลย มันเอาตังค์ตรงไหนใช้วะ มันขายยามาหรือเปล่าพุ้นนะ เว้ากันไหม นิดหลายนะ ขายหยังสิไปยากหยังนำเขา บ่ได้เงินผู้ใดไปซื้อเด้อ เงินเจ้าของนี่แหละ ไปซื้อ บ้านมันเดี๋ยวก็โดนยึดว่าซั่นว่า มันติดหนี้เขาเยอะ เขาจะมาเอาบ้านมันอีกไม่กี่วันพุ้นนะ พากันพูดไหม โอ้โห ช่างกล้าเนาะ คนเชื่อก็เชื่อ เชื่อ จริงๆ เนี่ย คนสมองอ่อนหัวฝ่อนะฮะ เชื่อได้เชื่อดี เป็นยังไงผลสุดท้าย จะเล่าให้ฟัง ไอ้พวกที่บอกว่าผมโกงคนมาสร้างบ้านนะ คนจะมายึดบ้านมันบ้าง ที่บ้านเป็นหลังๆ เนี่ยไม่ใช่เงินมันหรอก มันไปโกงเข้ามาทำ เวรกรรมมันตามสนอง ไอ้พวกที่ว่าน่ะ เวรกรรมตามหมดเลย บางตัวนะ เอาตัวเองอะไปแลกเอาเงินกับเขา อันนี้เวรมันกรรมตามเป็นเงาเลยนะครับ ใครดูถูกใครว่าผมนี่นะครับ เวรกรรมตามอย่างเร็วเลยนะครับ ไปแอบสี่กัน เพื่อจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัว นะ เวรกรรมตามทันนะครับ ผมไม่เห็นต้องไปแอบสี่ใครเลยนะครับ ทำอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ทำในจอบ้างทำในนี้บ้างนะครับฉะนั้นนะครับ อย่าไปดูถูกคนแล้วก็อย่าไปบูลลี่ว่าการที่เขาได้มา คือมันเป็นการอิจฉาล้วนๆนะครับอยากจะทำอยากจะได้ไปถามเขา ทำไมมึงทำอะไรมาวะทำไมมึงได้เงินได้ทองมาสร้างบ้านทำไมมึง มีตังมาซื้อที่ดิน กูอยู่ตรงนมตั้งนานกูไม่เห็นมีตังมาซื้อที่ดินกูอยู่มาตั้งนานตั้งแต่ดงยังไม่แตก กูก็ยังไม่มีบ้านไม่ทำบ้านได้เหมือนมึง มาถามนี่มาถามนะครับไม่ต้องไปฟังคนอื่นมาถามว่าไอ้คนนี้ทำอะไรนะครับแล้วบอกตรงนะเราไม่ได้ไปหลอกลวงใครมานะครับเราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความรู้ความสามารถของเราที่อันมีอันน้อยๆนะครับรู้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นแหละนะครับแต่ ถึงแม้เราจะจบป.6 เราก็สามารถ สอนคนได้นะอันนี้เรื่องจริงนะ เนี่ยพูดไปพูดมา เหงื่อเข้าตาโอ้ เหลือตัวนะมั้ง นะผมจะ จับตามองนะครับคนที่มันดูถูก ชีวิตผมดูถูกครอบครัวผมนะครับ ดูครอบครัวของพวกมันนะครับ มันจะเจริญไหมนะครับเพราะว่า มันห่วงแต่จับผิดจ้องจับผิดว่าไอ้นี่มันไปทำอะไรมาอย่างงู้นอย่างนี้ คือกังวลเรื่องคนอื่นมาก คอยจ้องว่าคอยอิจฉาบ้างนะครับ เป็นไงล่ะ ไม่ได้ทำการทำงานเลยนะครับเงินจะมาจากไหนนะครับก็นั่งคอยจับผิดเขานะไอ้นี่ไปไหนวะเอ้ยมันเหมารถไปไหนวะใครเป็นเจ้าของรถวะกูไปถามมันหน่อยนี่มันเหมารถไปไหนเอ๊ะ ไอ้นี่กูเห็นมัน อยู่บ้าน 3-4 เดือนมันทำงานอะไรวะ ไปหาไปถามมันหน่อยสิกูสงสัยในชีวิตมันเหลือเกิน พวกนี้นะครับ ไม่มีอยู่มีกินหรอกเพราะว่ามันไม่ทำงานมันจอบดูเขานะครับนี่ อยากมีอยู่มีกินนี่มาทำงานนี่ เห็นไหม พอลงคลิปแบบนี้ จ้างไหม จ้างไหม เราประกาศหาคนงานเนี่ยนะครับ คนนู้นก็จะมาคนนี้ก็จะมานับดูแล้วนะฮะ เต็มไร่แหละถ้าท่านให้มาทุกคนอ่ะ พอถึงเวลาลงไร่จริงๆไม่มีสักคนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ไม่มาเลยนะครับ นี่แหละ เป็นอย่างนี้แหละก็เรียกว่ามนุษย์นะครับ มนุษย์ขี้เหม็นนะครับ อิจฉาตาร้อนก็ป่านนั้นนะครับ จำไว้เด้อใครอย่าไปอิจฉาตาร้อนคนอื่นนะ ทำงานหาทำการทำงาน อย่าห่วงจะไปกัด บ้านโน้นบ้านนี้ ชีวิตไม่มีความสุขหรอก ตกนรกทั้งเป็นเพราะว่าอะไร มันรุ่มร้อนอยู่ในใจ พวกทำบาปทำชั่วน่ะ ถึงแม้คนอื่นไม่รู้น่ะ ตัวมันเองก็รู้ นะครับ พวกเนี้ย มันทำอะไรไว้นะครับ ไม่ใช่ผีสางเทวดารู้หรอกตัวมันรู้ ว่ามันทำอะไร แต่เลือกที่จะปกปิดความชั่วตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมองตัวเองว่าดีที่ไหนฮุกขี้ ใช่ไหมครับ ฮุกขี้ เจอมากับตาเต็มๆเลย ขี้ดูถูกครอบครัวผมมา แบบได้ยินกับหูอย่างเงี้ย บางรายไป หาคุย ขวดข้างทางเลย นะครับ เพื่อเอาไปขาย เลี้ยงชีพ นะ เห็นเต็มๆฉะนั้นเวรกรรมมันมีจริงนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่อยากมีเวรมีกรรม อย่าไปสร้างกรรมนะครับแล้วก็อย่าไปอิจฉาคนที่เหนือกว่าเรานะครับ มองเขา มอง อันนี้ มันทำไมเหนือกว่าเราวะ เราไม่ยอมเว้ย มันทำเราก็ต้องทำ มันทำอะไรบ้างเดินไปหามันได้มันทำอะไรบ้าง ทำไมมันมีเหนือกว่าพวกเราพวกเราคือทำอยู่ คือทำแม่งตั้งแต่จน จำความได้จนจะแก่ตายอยู่แล้วทำไมไม่มีเหมือนมัน อย่างเงี้ย นะ ไปถามมันนะครับมันให้คำตอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไปนั่งแอบมองไปแอบอิจฉาเขาเนี่ยไม่มีทาง ตายอย่างเดียวนะครับ